This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
โอ้โหช็อตนี้โอ้โห55,000โอ้โหจัดไปอีก14,000โอ้โหจัดไปอีก13,000โอ้โห200,000แล้วครับ โอ้โหนี่เปิดหัวมาได้สุดจัดว่ะ เนี่ยไอ้ลูกป๋าไม่ได้แตกโหดๆเกมนี้มานานละ วันนี้เลยพกงบเยอะสักนิดนึงนะครับ100,000จัดไปเดี๋ยวผม bet ที่ 2,000 ไปก่อนสัก30หมุนละกัน ไปพี่ชาย ไอตัวตุ่นน้อยเพื่อนรัก ขอเดือด เกมเนี้ยถ้า combo ก่อนเข้าฟรีโหดตัวคูณจะโหดมาก บอกได้คำเดียว ถ้า combo เนี่ย combo ไหลไปเรื่อยๆแล้ว free game เข้าเนี่ยโอ้โหคูณมันจะเริ่มจากตอนนั้นเลยนะครับ อันนี้คือข้อดีของเกมนี้เนี่ยเฮ้ยเทอร์โบไปเลยพี่ชายหุ้ย เฮ้ยเฮ้ยหลุด เฮ้ยมันต้องแบบนี้พี่ชาย มันต้องแบบนี้ไอ้ลูกป้า อุ้ย ไอ้สัตว์โอ้โหดีนะไม่เป็ดเริ่มต้น 4,000 เชี่ยชิปหายแล้วไง ผมว่าเริ่มคูณเยอะด้วยเริ่มที่คูณเริ่มที่คูณ5อุ้ย วาย4ตัวอย่างงี้ รับมือไงไหวไอ้ลูกป้า เริ่มคูณ6ครับอีก8หมุนมาใกล้ๆกัน วายน้อย โดดไม้ใกล้กันโอ้โหไปห่างกันยังเลยอ่ะ20,000ไอ้สัตว์มาดิ มาดีมาดีโอ้โหสะใจสัตว์ ผมบอกเลยตั้งแต่เล่นเกมนี้มาเพิ่งเคยได้วาย4ตัว <laughs> แสนดีครับ เชี่ย อะไรวะเนี่ย Holy shit <laughs> สุดปอก บอกสปินนี่ครับก็มาดี เดี๋ยวแต่วืดว่ะ เฮ้ยทำไมอยู่ห่างกันนะตัวตุ่นน้อย อยู่ใกล้ๆกันหน่อยดี สัก500,000ดิถึงวะเนี่ย โอ้โหช็อตนี้โอ้โห55,000โอ้โหจัดไปอีก14,000โอ้โหจัดไปอีก13,000โอ้โห200,000แล้วครับ โอ้โหนี่เปิดหัวมาได้สุดจัดว่ะ เนี่ย82,000มาเลยครับนี่ก็เกม789มึงโดนกูแล้วมึงเล่นกูมา 2-3 วันแล้วนะ โดนคืนแล้วไอ้เวน อย่าวืดอย่าวืดเหลืออีก2หมุนสุดท้ายพี่ชายเอาหน่อย โอ้วายถึง4ตัว ช็อตนี้จัดไปอีกครับ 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 มาดิมาดิไหลต่อดิ โอ้โหสุดปอกกูบอกเลย เกมนี้สุดปอก groundhog harvest ไอ้เหี้ยแหวนสามมาดิ เฮ้ย เฮ้ยไม่วืดว่ะ โอ้โหแต่ไม่มีต่อ เชี่ยจบที่380,000โอ้ มาดี เมื่อกี้ลงทุน หุ่นลงทุนไปไม่กี่หมุนนะ ผมเป็น ลงทุนไม่ถึงหมื่นด้วยซ้ำนะครับเมื่อกี้ลงทุนไม่ถึงหมื่นปั่นไม่ถึงหมื่นอะ เชี่ยซัดมา ขึ้นมา400,000กำไร370,000ครับเลิกเลย กะมาจัดหนักมึงอยู่แล้วไอ้เวน <laughs> เลิก สุดจัด โอเคครับเอาไว้ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ไปละ ไอ้เหี้ยโคตรสุด